อยากปลูกผักเคลแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ฟังคลิปนี้ให้จบแล้วทุกคนจะนึกภาพออกเลยว่าจะต้องทำยังไงบ้าง แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามและกดเซฟคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ผมชื่อพงษ์จากสวนผักดอยโอเคนะครับ ปลูกผักเคลมากว่า แปด ปีแล้ว เริ่มตั้งแต่ปีแรกๆ ปลูกแล้วไม่มีคนกินจนกระทั่งตรงนี้ปลูกจนไม่พอขาย เราจะเริ่มต้นการปลูกผักเคลจากการเพาะเมล็ดนะครับ อายุของเมล็ดต้นกล้าผักเคลจะมีอายุกว่า สามสิบ วันถึง สี่สิบห้า วันเลยนะครับ แล้วแต่สายพันธุ์ ต้นกล้าที่ดีจะต้องมีระบบรากที่แน่น ไม่มีโรค ไม่มีแมลงติดมาด้วยนะครับ ต้นกล้าที่ดีรากจะต้องเยอะ ดินไม่หลุดออกมาเมื่อดึงจากถาดเพาะนะครับ ส่วนการปลูกก็มีอยู่สองแบบ แบบที่หนึ่งคือการปลูกลงดินโดยตรง และแบบที่สองคือการปลูกในกระถาง การปลูกลงดิน ดินของเราจะต้องผ่านการฆ่าเชื้อ มีอินทรีย์วัตถุเยอะๆ สำหรับการให้น้ำ ผมเลือกใช้เป็นระบบน้ำหยดนะครับ เพราะว่าช่วยในการประหยัดน้ำ ทำให้ดินไม่แน่น และต้นผักเคลได้รับน้ำอย่างเต็มที่ ส่วนการปลูกในกระถางจะต้องมีการหมักดิน ปรุงดินให้มีความสมบูรณ์มากที่สุดนะครับ อย่างน้อยก็หมักดินไว้ประมาณ สิบ วัน ถึงจะนำต้นกล้าผักเคลมาปลูก ส่วนกระถางที่ใช้ควรเป็นกระถางที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางไม่น้อยกว่า แปด นิ้วนะครับ ส่วนปุ๋ยที่เหมาะสำหรับการปลูกผักเคลแนะนำเป็นปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับ เพราะว่าจะให้แร่ธาตุสารอาหารที่ผักเคลจำเป็นต้องใช้เยอะ ผักเคลเป็นผักเมืองหนาวนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเอามาปลูกที่ประเทศไทย เขาจะไม่ชอบความร้อน แล้วก็ไม่ชอบโดนน้ำฝนเยอะๆนะครับ อาจจะทำให้ผักเคลของเราตายได้ หรือไม่เจริญเติบโต หรือมีอาการใบเหลืองได้นะครับ ส่วนการกำจัดโรคและแมลงนะครับ ผมแนะนำให้ใช้จุลินทรีย์ ผมเลือกใช้เป็นสาร บี ที นะครับ เพราะว่า บี ที ปลอดภัย เอาไว้ฆ่าหนอน ส่วนบิวเวอเรียเอาไว้ฆ่าพวกแมลงปากดูดนะครับ ส่วนโรคทางดินผมเลือกใช้เป็นไตรโคโดมา ฆ่าเชื้อราในดิน ป้องกันโรครากเน่าโคนเน่า เห็นไหมครับว่าการปลูกผักเคลไม่ได้ยากอย่างที่คิด การปลูกผักทุกคนสามารถปลูกได้นะครับ เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ แถมยังได้ผลผลิตที่ปลอดภัยกินแล้วได้สุขภาพดี อย่าลืมกดติดตามช่องเกษตรพงไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการปลูกผักเคลและก็ผักชนิดอื่นๆด้วยนะครับ